ตอนที่ 33 การไล่ล่าในเงามืด เสียงลมหายใจของพระเอกหนักแต่ยังคงสม่ำเสมอแม้เลือดจากบาดแผลที่ไหล่จะไหลซึมออกมาไม่หยุดนายเอกใช้ผ้าพันแผลจากระบบพันให้แน่นขึ้นมือเขาสั่นเพราะทั้งความเหนื่อยและความโกรธที่ปล่อยให้หลิงอวีหนีไปแผลคุณลึกมาก คุณควรพักก่อนเสียงนายเอกเอ่ยแต่สายตายังคงมองไปทางที่สตรีหายลับ พระเอกส่ายหัวไม่มีเวลาถ้าปล่อยให้เขาหายไปพร้อมผลึกเราจะเสียเปรียบมหาศาล นายเอกกำหมัดงั้นก็ไป แต่คุณต้องสัญญาว่าจะไม่เสี่ยงโดยไม่คิด ทั้งคู่เริ่มออกเดินตามร่องรอยพลังธาตุที่หลิงอวีทิ้งไว้เส้นทางเต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้เล็กๆดินถูกขุดเป็นร่องเศษกิ่งไม้หักเป็นทางยาวและกลิ่นควันไฟจางๆลอยมากับลมกลิ่นนั้นปนกับกลิ่นดินเปียกและกลิ่นเลือดอย่างจางๆทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น ป่าที่พวกเขาเดินผ่านเต็มไปด้วยต้นไม้สูงเสียดฟ้ากิ่งก้านพันกันราวกับกรงเหล็กที่คอยขังสิ่งมีชีวิตไว้แสงอาทิตย์แทบไม่ลอดลงมาเงามืดยาวเหมือนมือปีศาจที่คอยคว้าจับผู้บุกรุกทุกก้าวที่เดินเสียงใบไม้แห้งกรอบก็แตกดังเป็นสัญญาณบอกว่าพวกเขากำลังไล่ล่าอย่างจริงจัง พระเอกเอ่ยขึ้นหลังเงียบอยู่นานครั้งหนึ่งหลิงอวีเคยเป็นคนที่ฉันไว้ใจมากเขาเคยช่วยชีวิตฉันในสนามรบหลายครั้งเราเคยสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน แต่ในสงครามกับจอมมารเขากลับหายตัวไป หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่าเขาเข้าร่วมกับพวกมัน นายเอกหันมองด้วยความสงสารปนโกรธเพราะงั้นเขาถึงรู้วิธีทำร้ายคุณ ยังไม่ทันพูดจบเสียงฟ้าร้องกึกก้องก็ดังขึ้นเหนือศีรษะลมพายุโหมกระหน่ำจนต้นไม้สั่นไหวเสียงใบไม้เสียดสีกันดังราวกับเสียงคำรามของสัตว์ร้ายจากนั้นหมอกสีดำหนาทึบก็ปกคลุมเส้นทางข้างหน้าอย่างรวดเร็วกลืนกินทุกแสงสว่าง ในหมอกนั้นเงาร่างของหลิงอวีปรากฏขึ้นเพียงชั่วขณะดวงตาเขาวาวโรดเย็นชาก่อนจะค่อยๆแยกร่างเป็นเงาดำมากมายพุ่งเข้าหาทั้งคู่ราวกับฝูงสัตว์ป่า ระวังพระเอกตวัดดาบยาวฟันเงาเหล่านั้นจนแตกสลายเป็นควันแต่ควันกลับรวมตัวขึ้นอีกครั้งราวกับไม่รู้จักตายนายเอกรีบใช้น้ำจากพลังของตัวเองสร้างคลื่นขนาดใหญ่กวาดกว้างรอบตัวเงาหลายร่างสลายหายไปแต่ก็มีเงาหนึ่งเล็ดลอดเข้ามาได้ เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้นจากเงานั้นช้าเกินไป ในมือของมันมีแผ่นยันสีเลือดซึ่งเต็มไปด้วยอัครมืดมันขว้างยันลงพื้นทันทีรอยแยกมิติสีดำสนิทเปิดขึ้นพร้อมแรงดูดมหาศาลดูดทุกสิ่งรอบข้าง ดินหินและเศษไม้ถูกดูดเข้าไปในรอยแยกอย่างรวดเร็วพระเอกปักดาบลงพื้นเป็นหลักยึดใช้แรงทั้งหมดดึงตัวนายเอกไว้ขณะที่นายเอกรีบใช้พลังน้ำสร้างเชือกน้ำพันรอบต้นไม้ใหญ่และเกี่ยวรอบเอวตัวเองกับพระเอกเพื่อไม่ให้ถูกดูดเข้าไป แรงดึงนั้นรุนแรงจนกล้ามเนื้อแขนของนายเอกปวดเกร็งเขากัดฟันแน่นร่างเกือบถูกยกขึ้นจากพื้นแต่พระเอกใช้ร่างตัวเองกันไว้จนแรงดูดเริ่มอ่อนลงในที่สุด เมื่อรอยแยกปิดลงเงาดำทั้งหมดก็หายไปพร้อมกับเสียงของหลิงอวีที่ลอยมากับลมเจอกันที่นครเงามืดถ้าพวกเจ้ากล้าตามมา ความเงียบปกคลุมหลังจากนั้นเพียงครู่พระเอกมองหน้านายเอกแล้วแสยยิ้มมุมปากแม้จะมีเหงื่อและเลือดเต็มใบหน้า งั้นเราก็ไปให้ถึงที่นั่นแล้วจบทุกอย่างด้วยมือเรา นายเอกหายใจทีแต่พยักหน้าแน่วแน่ไม่ว่าที่นั่นจะมืดแค่ไหนฉันก็จะไปกับคุณ จบตอนที่ 33 ตอนที่ 34 ก้าวแรกสู่นครเงามืด หลังการปะทะกับหลิงอวีในป่าทั้งพระเอก และนายเอกต้องหยุดพักชั่วคราวเพื่อฟื้นแรงพระเอกนั่งพิงต้นไม้ใหญ่หอบหายใจแผ่วแต่มั่นคงดวงตายังคงจับจ้องทิศทางที่หลิงอวีหายไปอย่างไม่วางใจส่วนนายเอกค่อยๆทำแผลที่ไหล่ให้เขาใหม่คราวนี้พันแน่นกว่าเดิมเพื่อให้เลือดหยุดไหล คุณเจ็บมากไหมนายเอกถามเสียงเบาแต่แฝงความกังวลชัดเจน พระเอกหัวเราะเบาๆเคยเจ็บกว่านี้มาแล้ว แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดคือการถูกคนที่ไว้ใจหักหลัง คำพูดนั้นทำให้นายเอกเงียบไปชั่วครู่เขารู้ว่าบาดแผลในใจของพระเอกอาจลึกยิ่งกว่าบาดแผลที่ร่างกายและการตามไปนครเงามืดครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อตามเอาผลึกคืนแต่เป็นการเผชิญหน้ากับอดีตของเขาด้วย หลังพักเพียงไม่นานทั้งคู่ก็ออกเดินทางต่อร่องรอยพลังมืดยังคงชัดเจนบนเส้นทางต้นไม้บางต้นกลายเป็นสีดำสนิทเหมือนถูกไฟเผาแต่ไร้ควันดอกไม้รอบข้างเหี่ยวเฉาจนเหลือเพียงซากแห้งบรรยากาศราวกับกำลังเดินเข้าสู่แดนที่ไม่มีชีวิต หลายชั่วโมงผ่านไปป่าเริ่มเปิดทางสู่ที่ราบกว้างแต่แทนที่จะเป็นแสงอาทิตย์สาดส่องกลับมีเพียงท้องฟ้าสีหม่นที่ปกคลุมด้วยหมอกดำหนาทึบสุดขอบตาปรากฏเส้นเงาทะมึนสูงตระหง่าน กำแพงเมืองมหึมาที่ล้อมรอบนครเงามืด กำแพงนั้นสูงราวกับตัดเส้นฟ้าออกจากโลกด้านนอกพื้นผิวเต็มไปด้วยอักษรโบราณเรืองแสงสีเลือดที่ดูเหมือนจะเต้นไปตามจังหวะหัวใจของบางสิ่งภายในนายเอกยืนมองอย่างตะลึงปนขนลุกนี่คือที่ที่หลิงอวีอยู่ พระเอกพยักหน้าใช่และไม่ใช่ทุกคนที่จะกลับออกมาได้ เมื่อเข้าใกล้ประตูเมืองพวกเขาพบว่ามีเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ด้านบนกำแพงเสียงกรีดร้องของสิ่งมีชีวิตประหลาดดังแว่วลงมาบรรยากาศหนาวเย็นลงอย่างผิดปกติราวกับความอบอุ่นถูกดูดหายไปจากอากาศ ทันใดนั้นประตูยักย้ายก็เปิดออกเองอย่างเชื่องช้าเสียงเหล็กเสียดสีกับพื้นดังคลืดคลาดเหมือนเสียงโซ่ตรวนที่ลากไปบนหินกลิ่นคาวเลือดสดใหม่ลอยออกมาพร้อมกับลมเย็นเยือก นายเอกกำมือแน่นแต่ก็รู้สึกถึงแรงบีบเบาๆจากมือของพระเอกอยู่ข้างฉันไว้ไม่ว่าจะเจออะไร ทั้งคู่ก้าวข้ามธรณีประตูเข้าสู่เมือง และทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นหินเย็นๆเสียงประตูด้านหลังก็ปิดดังสนิทตัดขาดพวกเขาจากโลกภายนอกเหลือเพียงความมืดและแสงสีเลือดจากตะเกียงประหลาดที่เรียงรายสองข้างทางในเงามืดระหว่างซอกตึกเสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่ามาจากใครหรืออะไรแต่ฟังคล้ายคำเชิญชวนให้เข้าไปลึกกว่าเดิม พระเอกชักดาบออกช้าๆนี่ไม่ใช่แค่เมืองมันคือกับดักทั้งเมือง และที่ปลายถนนสายมืดร่างสูงในชุดดำยืนรออยู่เงานั้นค่อยๆก้าวออกมาเผยให้เห็นใบหน้าที่นายเอกจดจำได้ทันทีหลิงอวียิ้มเย็นพร้อมเอ่ยเพียงประโยคเดียว ยินดีต้อนรับสู่บ้านของข้า จบตอนที่ 34